ตัวผอมมาก
ใช่เหรอคะ
เออ
ก็อ้วนอยู่นะ
โอ้โห นี่อ้วนเหรอเนี่ย <laughs> ครับ ต้องสนิทหน่อยเนาะถึงจะพูดมากเลย อ่า
เวลาไปเที่ยวครับแต่งตัวโป๊ที่สุดขนาดไหนครับ
สวยเพราะอะไรล่ะคะ ก็ สวยเพราะเมคอัพล้วนๆเลยค่ะ
ต้องเด้งดีๆ
ฝากกดติดตาม YouTube ช่องแก้ว Walker ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ที่นี่คือมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เป็นมหาลัยที่ตอนนี้แบบค่อนข้างจะร้างนิดนึงเพราะว่านักศึกษาไม่รู้หายไปไหนกันหมดครับ ก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เลยแบบอาจจะมีคนน้อยลงเพราะว่าทุกคนเรียนออนไลน์กันหมดเลย
เป็นมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาหน้าตาดีมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตังเมนะคะ ก็อยู่วิศวะอุตสาหการปี 4ค่ะ ตังเม PTR ค่ะ TANGMAY PTR ค่ะ
ชื่อขิมนะคะ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหิดลปี 4ค่ะ มี IG ค่ะส่วนใหญ่ก็เล่น
ครับ
IG เยอะสุดก็คือชื่อขิม YGST ก็เป็น KHIM YGST ค่ะ
ผมชื่อ มายนะครับผมเรียนอยู่คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับชั้นปีที่ 4ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเจมส์ครับผม เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับผม สาวๆ ถ้าเลือกจะมากินข้าวเนี่ยจะมากินอะไรและเพราะอะไรครับผม
ก็เมื่อกี้ที่กินไปก็จะเป็นข้าวราดผัดคะน้าค่ะ ผัดคะน้าไก่
เป็นข้าวราดแกงเหรอ
ไม่ใช่อะหนูกินผักบุ้งหนูจำไม่ได้
อ่าฮะ
ก็หนูกินข้าวราดผัดผักบุ้งไก่ค่ะ
เป็นข้าวราดแกงใช่ไหม
ใช่ มันเป็นอาหารตามสั่งหนูอยากกินพวกผักอะไรแบบเนี้ยค่ะแบบ คือถ้าสั่งอย่างอื่นอะไรเนี้ยมันก็จะไม่มีผักคือหนูอยากกินผักอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หนู ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีค่ะก็เลยจะกินผักหน่อย มันก็หวานๆดีนะคะ หนูก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะกินพวกสุกี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นคนชอบกินหวาน
ชอบ ของหวานก็ชอบ
แต่ไม่อ้วนเลย ตัวผอมมาก
ใช่เหรอคะ
เออ
ก็อ้วนอยู่นะ
โอ้โห นี่อ้วนเหรอเนี่ย <laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือร้านข้างใน เส้นเล็กน้ำตกหมูค่ะหมูก็นิ่มค่ะแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยเข้มข้น น้ำเหมือนน้ำใสอะไรเงี้ย มันก็กินได้อะค่ะ
แค่กินได้เนาะ
สำหรับหนูนะแต่สำหรับคนอื่นมันจะอาจจะอร่อยก็ได้
ชอบอะไรในร่างกายตัวเองบ้าง
อืมชอบแก้มก็ได้ค่ะแก้ม ก็ แก้มป่องค่ะ
เป็นไง แก้มป่องอ่า
ก็เวลาคนจำหนูก็จำจากแก้มหนูป่องนะคะ
อืมขิมชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
ชอบตามั้งคะ
อ่า
ตาเบ
อ่าเพราะอะไรอ่ะ
หนูว่าตาหนูมันแบบสีสวยอะ
อ่า
แบบว่าเวลาโดนแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีมันจะเป็นสีน้ำตาล
อ่า <laughs> ตังเมเป็นคนนิสัยยังไง
ก็ ส่วนใหญ่ก็เงียบๆอะค่ะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไรจริงๆแล้ว
อืม
แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนที่สนิทก็อาจจะคุยเก่งบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม แล้วนิสัยเราเป็นยังไง
ก็ถ้าเกิดกับเป็นแบบว่าคนทั่วไปแบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็จะดูเป็นคนนิ่งๆค่ะแต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะพูดมากนิดนึงแต่คนข้างนอกมองก็จะมองว่าเออเราอะหยิ่งเงียบๆอะไรเงี้ย
อ่า อืมครับต้องสนิทหน่อยเนาะถึงจะพูดมากเลย
ใช่
อ่า
แบบว่าเราไม่รู้จะทำตัวยังไงกับคนที่เราแบบไม่สนิทด้วยอะไรเงี้ยเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าเออเขาชอบอะไรแบบไม่ชอบการกระทำอะไรอย่างงี้ของเราหรือเปล่าเราก็ทำตัวไม่ถูก
ไปทำอะไรมาถึงได้น่ารักขนาดนี้ครับ
ก็ สวยเพราะอะไรเหรอคะก็ สวยเพราะ makeup ล้วนๆเลยค่ะ ก็คือถ้าไม่มี makeup ก็คือกลายเป็นผีไปเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อพี่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่แต่ง ก็ยังน่ารักอยู่ดี <laughs> อ่าแล้วแต่งหน้าสไตล์ไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนแบบโทนชมพูแต่งหน้าหวานๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เกาหลี
ก็ประมาณนั้นเกาหลีญี่ปุ่นประมาณเนี้ยค่ะแต่งมั่วไปหมดเลย
ผสมกันอ่าเป็นลูกครึ่งใช่ไหม ลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่น
ครึ่งผีครึ่งคนค่ะ
<laughs>
อยากจะฝากถามสาวๆนิดนึงนะครับว่าถ้าสมมติคุณว่างเนี่ยคุณอยากจะไปขึ้นเขาหรือจะไปขึ้นห้องกับผมดีครับ
ขึ้นเขาค่ะ
<laughs> ตอบแบบไม่คิดเลยเหรอ
ค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้นห้อง
เป็นคนชอบแบบไปเที่ยวแบบว่าไปสัมผัสบรรยากาศข้างนอกมากกว่า แต่ว่าตัวจริงอยู่ในห้องนะ
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่เลือกขึ้นห้องอ่ะเพราะว่าเป็นห้องผู้ชายไม่ขึ้น <laughs>
ก็เลือกไปเที่ยวดีกว่าค่ะถ้าเกิดเลือกได้นะคะเลือกไปเที่ยวดีกว่า
เออโอเคโอเค <laughs>
เวลาไปเที่ยวครับแต่งตัวโป๊ที่สุดขนาดไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเสื้อสายเดี่ยวแล้วก็กางเกงขายาวอะค่ะ อันนี้ก็น่าจะโป๊สุดแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็แต่งประมาณนี้ไปกันหนูก็แบบแต่งตามๆเพื่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าแล้วต้องมีแบบไหมสมมุติสายเดี่ยวเงี้ยชอบแบบไหนอะไรเงี้ย
ไม่มีนะคะก็แบบก็คงจะแบบไม่โป๊มากอะค่ะแบบไม่บางอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นสายเดี่ยวสี
ขาวสีดำแบบเนี้ย
อ่า
ไม่ค่อยชอบใส่แบบสีสันอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากให้สาวๆเนี่ยไปห้องจริงๆเนี่ยผมจะต้องแต่งห้องสไตล์ไหนสาวๆถึงจะชอบครับ
อ่า
ชอบแบบ clean clean minimal ค่ะ
อ่ามินิมอลอ่าขาวดำ
ขาวดำก็ได้อาจจะเป็นโทนมินิมอลสีน้ำตาลขาวอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่า อ่า loft ก็ชอบ
รถก็ได้ชอบแบบว่าเรียบๆอะค่ะยังไงก็ได้ค่ะไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดว่าจะต้องขึ้นจริงๆขอแค่แบบห้องเป็นระเบียบก็พอไม่ต้องแบบรกอะไรเงี้ยไม่ชอบ
อ่าแล้วชอบเตียงแบบไหนเตียง
ชอบเตียงกว้างๆค่ะประมาณ6ฟุตอะไรงี้
6 ฟุตขึ้นอ่าต้องเด้งดีๆ
อื
<laughs>
ไม่ชอบเตียงแบบนุ่มๆค่ะชอบแบบเตียงแข็งเพราะว่านอนแล้วปวดหลังถ้าเกิดเตียงนุ่มแล้วเราจะนอนแล้วปวดหลัง
อ๋อ แก่แล้ว
แก่แล้วพี่ซีแก่แล้ว
<laughs>
ก็ฝากกดติดตามช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ ได้ไหมนะ
ฝากกดติดตาม YouTube ช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ